นอกจากนี้แล้วเนี่ย เราจะขาดไม่ได้เลยในเรื่องของอาหารนะครับอาหารสุขภาพของชีวสมเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากส่วนหนึ่งในเรื่องของการดูแลสุขภาพ นะครับครั้งหนึ่งที่ชีวสมของเราเนี่ยได้มีโอกาสนำอาหาร เมนูอาหารของชีวสมเนี่ยขึ้นไปเสิร์ฟใน ชั้น First Class ของ British Airways นะครับเป็นทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับเป็นเมนูพิเศษสำหรับ
ค่ะ อืม
British Airways เลยนะครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางในระดับ
ค่ะ
First Class นะครับ
อืม
อาหารเหล่านี้เป็นอาหารที่เราสะสมประสบการณ์จากการเปิดชีวสมมาตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีนะครับ
ค่ะครั้งนั้นนี่เอ่อสนใจนิดนึงนะคะไม่ทราบว่าอาหารเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงคะอาหารจากชีมาสมเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ส่วนประกอบของอาหารเนี่ยนะครับมันคงต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เราต้องเรียกว่าสุขภาพจริงๆนะครับ ผมอาจจะพูดได้ว่าเบสิกทั่วไปก็คือเราไม่ใช้น้ำมัน
ค่ะไขมันไม่มีเลย
ไม่มีนะครับแต่เราจะใช้เป็นการทอดการผัดเนี่ยเราจะใช้วิธีการใช้น้ำสต๊อกของผัก
ค่ะ
นะครับ
อ๋อใช้น้ำซุปลักษณะนั้นใช่ไหมคะ
น้ำซุปในลักษณะน้ำซุปเนี่ยผัดอาหารทอดอาหารนะครับเพราะฉะนั้นไขมัน
ค่ะ อื ม
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะถูกตุกเป็นศูนย์หมดนะครับแต่รสชาติมีวิธีการปรุงที่มีแบบฉบับของเราเองนะครับเราจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของอสิ่งที่สามารถสร้างแคลอรี่และไขมันนะครับเราก็จะมีส่วนผสมซึ่งแน่นอนว่า
อืม
ของคนไทยเนี่ยเรามีวิธีการมากมายนะครับซึ่งเราปรับปรุงแล้ววันนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็เอามาเปิดสอนนะครับเปิดให้กับสาธารณชนทั่วไปที่อยากจะรู้ว่าอาหารชีวสมที่
ค่ะ
นักกีฬาระดับโลก ดาราฮอลลีวูดหรือใครต่างๆที่เขาสนใจที่เขาบินมาเนี่ยเพื่อมารับประทานอาหารเหล่านี้เราก็เปิดสอนด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะฟังดูแล้วเนี่ยตอนนี้ก็น้ำลายเริ่มจะไหลๆแล้วนะคะตกลงแต่วันนี้ไม่มีมาให้ชิมนะคะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
อ๋อก็แค่เป็นการบอกไว้ก่อนนะคะว่าชีวสมเนี่ยมีอาหารพิเศษด้วยแล้วก็เป็นหนึ่งในหลักสูตรที่จะจัดทำนะคะแต่ว่าคุณกรดเนี่ยก็พูดมาเยอะนะคะทั้งการนวดต่อมน้ำเหลืองนะคะทั้งเรียนเรื่องเอ่อกายภาพต่างๆเนี่ย
ครับ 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 ครับ
หลายคนเริ่มกลัวค่ะดูดูเนี่ยยากเหมือนกันนะคะหลักสูตรนี้เนี่ยมันยากอย่างนั้นไหมคะ แล้วต้องใช้เวลาเรียนเนี่ยนานไหม
ผม ครับหลักสูตรของชีวสมเนี่ยนะฮะเราเป็นหลักสูตรที่มีระดับ ใช้เวลาเนี่ยไม่มากนะครับเราฟังอย่างนี้เนี่ยเราได้มีมีมี ดัดแปลงนะครับแล้วรวบรวมในลักษณะของหลักสูตรของเรานะครับซึ่งแน่นอน หลักสูตรทุกหลักสูตรที่เรากำหนดขึ้นมาที่นี่เนี่ยได้การรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อาศัยหลักที่เรามีมาตรฐานของทางยุโรปเข้ามาช่วยเสริมด้วยนะครับเราจะมีสถาบันที่เป็นสถาบันหลักของของประเทศอังกฤษนะครับเข้ามาเป็นพันธมิตรร่วมในการ ดูแลในเรื่องของหลักสูตรเพราะฉะนั้น มั่นใจได้ว่าในสิ่งที่เราสอนให้กับนักเรียนผู้ที่สนใจเนี่ยจะอยู่ในระดับของมาตรฐานสากลนะครับครับ
ค่ะค่ะมาถึงคุณวันชนกบ้างค่ะก็ถือว่าโอ้โหพูดคนสุดท้ายนะคะคนอื่นเขาคุยกันมาเยอะพอสมควรค่ะตกลงแล้วสำหรับไอทิมนะคะโรงเรียนที่สอนเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็การโรงแรมซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของประเทศไทยของเรานะคะรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยมาเป็นอันดับต้นๆเลย
ค่ะ
ไอทิมแตกต่างจากการโรงแรมสถาบันอื่นยังไงคะ
ค่ะก่อนอื่นขออนุญาตเรียนให้ทราบก่อนว่าสถาบันไอทีมเนี่ยเราก่อตั้งมาเมื่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะซึ่งก่อตั้งโดยท่านพันเอกสมชายหิรัญกิจท่านเป็นอดีตผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในสมัยนั้นนะคะซึ่งท่านเห็นปัญหาว่าเมืองไทยเราเนี่ยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแต่มาตรฐานทางด้านการโรงแรมของเราเนี่ยยังไม่รองรับนักท่องเที่ยวที่เป็นมาตรฐานนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยมีมาตรฐานแต่การบริการของเรายังไม่ได้มาตรฐานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เลยก่อตั้งโรงแรมโรงเรียนนี้ขึ้นนะคะโดยใช้หลักสูตรหลักสูตรที่ผสมผสานระหว่างสวิสกับอเมริกัน
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือจุดเด่นของหลักสูตรเราแล้วนะคะก็คือเราเราอยู่ภายใต้กระทรวงค่ะแต่ว่าหลักสูตรเนี่ยถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ขออนุมัติกระทรวง
ค่ะ ค่ะที่คุณวันชนกบอกว่าหลักสูตรเนี่ยมันผสมระหว่างสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะกับ
นะคะ ใช่ค่ะ
อเมริกาเนี่ยแล้วแล้วสองประเทศนี้เขาเขาโดดเด่นยังไงคะแล้วเรามารวมกันตรงส่วนไหน
ค่ะ ค่ะถ้าในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยเราจะเห็นว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาเป็นหนึ่งในด้านการบริหารจัดการอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเรามองถึงการปฏิบัติงานหรือการให้บริการเราจะเราจะนึกถึงถ้าเราพูดถึงโรงแรมเราต้องนึกถึงสวิตเซอร์แลนด์
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะเป็นหลักนะคะเพราะว่าถือว่าเขามีมาตรฐานในการให้บริการระดับห้าดาว
อืม อืม
นะคะดังนั้นเนี่ยเรานำห้าดาวของทั้งสองประเทศนี้มารวมกันไว้ที่สถาบันไอทิม
อืม
ค่ะแล้วก็ หลักสูตรของเราเนี่ยเราไม่ได้ไป แข่งขันกับคนอื่นเขานะคะอย่างเช่นเราไม่ได้เปิดเป็นถึงขั้นระดับมหาวิทยาลัยเราจะเป็นเหมือนกับ ต่างประเทศเลยที่ เน้นการปฏิบัติงานเน้นว่าคุณทำอะไรได้มากกว่านะคะดังนั้นเนี่ยหลักสูตรของเราจึงมีอยู่สอง สองหลักสูตรก็คือหลักสูตรหนึ่งปีกับหลักสูตรสองปี
ค่ะ
นะคะแต่ว่าการเรียนการสอนของเราเนี่ย รวมครอบคลุมหมดไม่ว่าจะเป็นการปรุงอาหารนะคะซึ่งอาหารเนี่ยเราก็จะเน้นอาหารยุโรปอาหารญี่ปุ่นแล้วก็อาหารไทยนะคะอาหารญี่ปุ่นกับอาหารไทยเนี่ยเป็นเป็นตัวเสริมมากกว่าเนื่องจากว่าเวลาที่นักศึกษาเราเลือกไปฝึกงานต่างประเทศปีสองเรามีไปฝึกงานต่างประเทศได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
พอเขาทราบว่าเป็นคนไทยก็อยากทานอาหารไทยนะคะเราก็จะเสริมให้แต่หลักๆเนี่ยจะเป็นอาหารยุโรปดังนั้นเนี่ยนอกเหนือจากห้องปฏิบัติการครัวที่เรามีสอนเด็กๆแล้วเนี่ยเราก็ยังมีห้องจำลองภัตตาคารนะคะให้นักศึกษาได้ลงปฏิบัติจริงนะคะรวมไปถึงห้องปฏิบัติการแม่บ้านห้อง
ค่ะ อืม
laundry ซึ่งยังไม่เห็นมีสถาบันไหนที่มีห้อง laundry ด้วยนะคะห้องซักรีดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถาบันไอทีมเนี่ยหลักสูตรของเราจะครอบคลุมหมดเลยค่ะไม่ว่าคุณจะไปทำงานตรงส่วนไหนของของ
อืม ค่ะ
อุตสาหกรรมการโรงแรมหรือการท่องเที่ยวเนี่ยได้หมด
ค่ะคือจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงเรื่องของการโรงแรมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หลายคนก็จะนึกถึงภาพที่สวยหรูแค่เปลือกนอกเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่คุณวันชนกได้บอกจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนทั้งทำครัวก็เรียน
ใช่ค่ะ
ซักรีดก็เรียน แล้วก็เรียนการติดต่อสื่อสารกับแขกก็เรียน
ค่ะ
มันมันกว้างขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อเราจบมาเนี่ยเราเราบางครั้งเนี่ยเราเลือกเรียนแต่เรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆเนี่ยมันคืออะไรนะคะเมื่อตอนเช้าเนี่ยได้ยินอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าบางทีเราคิดว่าเราชอบตรงนี้แต่พอเรามาเรียนแล้วเกิดไม่ใช่ขึ้นมาเราเสียเวลาเปล่านะคะดังนั้นเมื่อเรามาเรียนที่สถาบันไอทีมเนี่ยเราจะให้เรียนรวมหมดทั้งการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะเสร็จแล้ว นักศึกษาชอบอะไรสมมุติว่าบางคนอยากเป็นเชฟในอนาคต พอเทอมที่สอง ในในหลักสูตรสองปีเนี่ยเราจะประกอบไปด้วยสี่เทอมเราจะเรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติที่สถาบันไอทีมพอเทอมที่สองเนี่ยเราจะส่งนักศึกษาไปฝึกงานในโรงแรมระดับสี่ดาวขึ้นไปซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยเรามีถึงหกดาวแล้วนะคะดงนั้นเนี่ยนักศึกษาชอบที่จะเป็นเชฟในอนาคตให้เลือกฝึกงานครัว
ค่ะ ค่ะ
หรือใครอยากเป็น supervisor ในแผนก ภัตตาคารเราก็เลือกฝึกงานในภัตตาคารใครอยากเปิดร้านเบเกอรี่ในอนาคตให้ฝึกงานในครัวแผนกเบเกอรี่นะคะหรือใครอยากเป็น
อืม
หัวหน้าแม่บ้านซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเราจะมองว่าถ้าทำงานแม่บ้านเนี่ยเป็นเป็นงานที่ต่ำแต่จริงๆแล้วงานแม่บ้านเป็นงานที่เงินเดือนดีมาก
ค่ะ อืม
นะคะ เพราะว่าด้วยความที่คนเรามองข้าม
อืม
ค่ะสิ่งดีๆมักจะถูกมองข้ามเสมอนะคะ
อืม
ค่ะดังนั้นเนี่ย เขาก็จะเลือกได้ว่า พอเวลาเขาเรียนแล้วเนี่ยจะเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรเราก็เลือกฝึกงานด้านนั้นหรือถ้าเรามีอยากมีประสบการณ์มากกว่าหนึ่งด้านนะคะเราก็เทอมนี้เราเลือกฝึกงาน แผนกนี้อีกเทอมหนึ่งเราเลือกฝึกงานอีกแผนกหนึ่งหรือเราจะสามารถ
ค่ะ
rotate ก็ได้เพื่อที่ปีสองเราจะไปฝึกงานอีกด้านหนึ่งเลยอย่างเช่น ฝึกงานสายการบิน
อืม
ฝึกงานใน บริษัทท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ค่ะ
ค่ะ ฝึกงานสายการบินนี่หมายถึงว่าในส่วนไหนคะหรือว่าแล้วแต่เด็กจะเลือกคะ
แล้วแต่เด็กจะเลือกค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะก็สามารถไปฝึกในส่วนของอย่างยกตัวอย่างเช่นครัวการบินไทยก็สามารถที่จะไปฝึกแบบนั้นได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะหรือถ้าหลักๆเนี่ยนะคะสายการบินเนี่ย
อืม
ก็นักศึกษาเราจะไปฝึกงานตรงแผนก ground ก็คือต้อนรับต้อนรับลูกค้าเลยเช็คอินเช็คเอาท์เลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณวันชนกได้เล่าถึงว่าเด็กๆเวลาเรียนไปได้ระดับหนึ่งแล้วก็จะมีการไปฝึกงานเมืองนอกด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะให้เล่าค่ะว่าเด็กที่ก่อนที่จะไปฝึกงานเมืองนอกกับหลังจากที่ไปเจอกับโรงแรมแล้วก็ไปฝึกงานเมืองนอกเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเองได้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นบ้างคะ
เยอะมากค่ะเพราะว่าประสบการณ์ในเมืองไทยกับประสบการณ์ในต่างประเทศเนี่ยต่างกันอยู่แล้วนะคะสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยความยิ่งใหญ่เลยคือประสบการณ์
อืม ค่ะ
ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะเพราะว่าการไปฝึกงานในในต่างประเทศนั่นคือมาตรฐานต่างประเทศจริงๆแล้วก็การที่คุณจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกให้ได้เนี่ยนะคะมันมันยากกว่าการที่อยู่ในเมืองไทยคุณต้องไปแบบลุยคนเดียวอะไรคนเดียวเนี่ยนะคะความแกร่งของเราเนี่ยมันมากกว่าคนที่ฝึกงานในเมืองไทย
อืม อืม
นะคะสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่จะได้มาก็คือภาษาแน่ๆค่ะเพราะว่าไปต่างประเทศเนี่ยบางที่เนี่ยแทบจะไม่เจอคนไทยเลยนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณได้มาคือภาษาอีกส่วนหนึ่งกฎหมายของเขาเนี่ยกำหนดว่าคนที่ไปฝึกงานหรือคนที่ปฏิบัติงานจะต้องได้รับค่าตอบแทน
ค่ะ
ดังนั้นนักศึกษาของเราก็จะได้ค่าตอบแทนค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ
ค่ะซึ่งซึ่งเชื่อแน่ว่าน้องๆเนี่ยพอได้ยินแบบนี้คงเลือกไปฝึกงานเมืองนอกดีกว่านะคะเพ่ราะว่าเมืองไทยบางทีเนี่ยค่าตอบแทนก็ไม่แน่นะคะบอกว่าอุ้ยเธอได้ประสบการณ์แล้วนี่ค่าตอบแทนก็ไว้ก่อนแล้วกัน
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วพอแล้วพอเราได้มีโอกาสไปฝึกงานต่างประเทศเนี่ยกลับมายังไงโรงแรมในเมืองไทยก็อ้าแขนรับอยู่แล้ว
<laughs> นะคะ นะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะน้องๆนะคะที่สนใจได้เรียนด้วยแล้วก็ได้ไปฝึกงานที่ต่างประเทศเป็นประสบการณ์จริงๆนะคะเป็นการฝึกภาษาอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะใช่
ตอนนี้อยากจะให้ทั้งสามเนี่ยได้แลกเปลี่ยนกันค่ะว่าแต่ละสถาบันของตัวเองเนี่ยนะคะพอถ้าเกิดนักศึกษาเขาตัดสินใจละได้ไปเรียนเนี่ยพอออกมาเขาเขาจะมีงานทำจริงๆหรือเปล่าคะอย่างในกรณีของปัญญาภิวัฒน์เนี่ย ซี พี รับเลยหรือเปล่าคะหรือยังไงคะคุณชนดา
ค่ะ จริงๆแล้วมีอยู่สามสาขานะคะก็คือสาขาธุรกิจค้าปลีกโลจิสติกและจัดการธุรกิจอาหารนะคะ
ค่ะ
ก็รับเลยค่ะและถ้าน้องได้รับทุนการศึกษานะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือว่าถ้าน้องได้รับทุนการศึกษาสี่ปีนะคะน้องก็ทำงานชดใช้ต่อสองปีแต่ระหว่างที่ทำงานนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการการันตีว่าหลังจากน้องจบน้องมีงานทำทันที
อืม อืม
ซึ่งในด้านของเรทเงินเดือนนะคะก็จะได้เท่ากับคนที่จบระดับปริญญาตรีบวกกับคนที่ปริญญาตรีบวกประสบการณ์การทำงานมาแล้วสี่ปีเพราะว่าน้องได้รับการฝึกฝนในสถานประกอบการจริงมาตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามแล้วก็ปีสี่นะคะส่วนน้องในสาขาอื่นๆเรานอกจากจะเปิดสามสาขานี้แล้วนะคะเรายังมีสาขาอื่นๆที่ชื่อก็คล้ายๆกับที่มหาวิทยาลัยอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมนิเทศศาสตร์นะคะหรือว่า
อืม ค่ะ ค่ะ วิศวะกับนิเทศก็มีด้วยเหรอคะ
มีค่ะหรือว่าในด้านของภาษาจีนธุรกิจซึ่งทุกสาขาของเรานะคะน้องเนี่ยได้ มีโอกาสไปฝึกภาคปฏิบัตินะคะคือไปเรียนกับสถานประกอบการจริงตั้งแต่ปีสองเป็นต้นไปเลยค่ะเพราะนั้นซึ่งเราเราเอ่อเราเชื่อว่าการที่คนเราเนี่ยค่ะจะสามารถที่จะทำงานได้จริงสามารถทำงานได้เป็นเนี่ยเรียนแต่ภาคทฤษฎีอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกค่ะ
ค่ะเอ๊ะ ค่ะ
เราจะต้องไปฝึกแล้วก็ลองทำทำปุ๊บแล้วกลับมาที่ภาคทฤษฎีแล้วก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะคุณชลดาคะแล้วอย่างวิศวะใช่ไหมคะแล้วก็นิเทศศาสตร์เนี่ย ทางสถาบันเนี่ยส่งไปฝึกที่ไหนคะภายในเครือ ซี พี ด้วยเหมือนเดิมเหรอคะ
ค่ะคือในเครือ ซี พี ออล เนี่ยเรามีบริษัทในเครือ ซี พี ออล เยอะแยะมากมายนะคะแต่เราไม่ได้หยุดแค่ทาง
อืม
ซี พี ออล นะคะสำหรับน้องในอย่างเช่นคณะนิเทศศาสตร์นะคะเราก็ได้มีการได้พูดคุยกับทางสถานประกอบการที่เป็นพันธมิตรนะคะหรือหรือ
ค่ะ
partner กับทาง ซี พี ออล นะคะแล้วก็ร่วมกันร่างหลักสูตรกันขึ้นมาน้องก็สามารถที่จะไปฝึกในสถานประกอบการจริงเช่นนิเทศศาสตร์เนี่ยเราก็ได้มีพูดคุยกับมติชนหรือว่าทางด้านของ Broadcast นะคะหรือว่าบริษัท True Corporation ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ ซี พี นะคะส่วนวิศวกรรมศาสตร์ก็เราก็จะมีบริษัท GoSoft นะคะซึ่งเป็นบริษัทดูทางด้านของ เทคโนโลยีของ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั้ง หกพัน สาขานะคะและยังจะมีบริษัทอื่นอีกอย่างเช่น
อืม
ไอ บี เอ็ม บริษัท Cisco Microsoft ต่างๆที่เรากำลังพูดคุยให้น้องสามารถไปฝึกภาคปฏิบัติได้จริงๆตั้งแต่ปีสองเป็นต้นไปซึ่งนี้ก็เป็นเป็นการ
ค่ะ
make sure นะคะเป็นการ make sure ว่าน้องเนี่ยได้ฝึกจริงๆแล้วก็ได้ทำจริงๆได้ตรงกับทักษะที่ทางบริษัทนั้นๆเนี่ยต้องการและนั่นก็คล้ายๆกับการันตีว่า
อืม
น้องก็จะได้มีงานทำอาจจะมีงานทำในบริษัทนั้นๆด้วยนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบริษัทก็จะรับน้องที่มีประสบการณ์การทำงานมาก่อนแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้ามีการเลี้ยงบ่มเพาะมาตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองเขาก็จะไม่ปล่อยไปหรอกค่ะ
ค่ะ